สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาลองใช้โปรแกรม Scratch อีกครั้งนะครับ คราวนี้ผมจะลองให้ไอ้แมวตัวนี้นะครับทำการสุ่มตัวเองขึ้นมานะครับ หลายๆตัวนะครับ สุ่มตำแหน่งนั่นเอง เป็นการสุ่มตำแหน่งปึ๊บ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 ขึ้นมานะครับทำไงบ้างนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ เริ่มต้นที่เหตุการณ์ก่อน เหตุการณ์เมื่อมีการคลิกนะครับ จากนั้นไปที่การเคลื่อนไหวนะครับ การเคลื่อนไหวเลือกที่ไปที่สุ่มนะครับ สุ่ม คือตัวแมวเนี่ยสุ่มตัวเองขึ้นมานะครับ จากนั้นไปที่การควบคุมให้มีการสุ่มตลอดเวลานะครับ หมุนซ้ำตลอดเวลาลองดูครับปึ๊บนะแมวเริ่มมีการสุ่มนะครับบนหน้าจอ คราวนี้ในฟังก์ชันการสุ่มมันมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องอีกดูตรงนี้ฮะ เรื่องการชี้เมาส์ครับ คลิกเข้าไปปุ๊บมาลองดูรันปึ้งนะครับแปลว่าแมวก็จะวิ่งตามเมาส์ของเรานะครับ นี่ก็เป็นการใช้โปรแกรม Scratch ง่าย ๆนะครับ ลองไปทำดูนะครับว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างตรงนี้ ถ้าบางคนคุ้นชินกับการใช้เมนูภาษาอังกฤษก็ลองเปลี่ยนตรงนี้ดูนะครับ เปลี่ยนเมนูภาษาอังกฤษ English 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 อังกฤษอยู่ไหนเนาะนะครับ อ่ะเจอละ นั่นหมายความว่านี่ฮะจะมีเรื่องของ Event on click นะครับ มี forever นะครับ แล้วก็มีคำว่าคำสั่ง go to นะครับ มีให้เลือกเป็น mouse pointer กับตัว random position นะครับ ก็ลองใช้ลองดูครับ ง่ายๆ กับการใช้โปรแกรมที่สอนเด็กๆได้นะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ